ขนมหวานที่หนึ่งในใจ CEO หมูพร้อมไหมคะ
พร้อมครับผม
เต้าหู้นมสดกับบัวลอย
เต้าหู้นมสด
เต้าหู้นมสดกับขนมปังสังขยา
ขนมปังสังขยา
ขนมปังสังขยากับป๊อปคอร์น
ขนมปังสังขยา
ขนมปังสังขยากับวุ้นกะทิ
วุ้นกะทิ
วุ้นกะทิกับพุดดิ้ง
พุดดิ้ง
พุดดิ้งกับฝอยทอง
พุดดิ้ง
พุดดิ้งกับขนมต้ม
พุดดิ้งครับ
พุดดิ้งกับหม้อแกง
หม้อแกง
หม้อแกงกับเค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลตกับถั่วทอด
เค้กช็อกโกแลต
เค้กช็อกโกแลตกับลอดช่อง
ลอดช่อง
ลอดช่องกับเฉาก๊วยเต็งหนึ่ง
เฉาก๊วยเต็งหนึ่ง
เพราะอะไรคะถึงเป็นที่หนึ่ง
ก็จริงๆเฉาก๊วยเรามีความแตกต่างมันเกิดจากความใส่ใจความตั้งใจเข้าไปในสินค้าในวัตถุดิบในกระบวนการต่างๆปีหน้าใหม่ๆก็อาจจะเป็นกลุ่มขนมหวานเพิ่มขึ้นก็ขออุบไว้จริงๆอยากให้พี่ๆน้องๆที่ดูคลิปนี้นะครับแชร์ไอเดียแล้วก็อยากให้บริษัทพัฒนาอะไรส่งเสริมเรื่องอะไรก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับยินดีมากๆครับขอบคุณครับผม